โอเคก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่channel ha1o นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่เกม Ragnarok Online Server Gravity Server Classic นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนอาชีพนักดาบคลาส1นะครับผมหรือที่เรียกว่า Swordman นักดาบนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนอาชีพอะครับเพื่อนๆจะอยู่ใน Training Ground ใช่ไหมเพื่อนๆก็ทำการอัพ job อัพที่เป็นรูปสมุด job ให้มันตันเลย จะตันที่เลเวล9นะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยจะ job 10นะครับผม จากนั้นอัพ job เสร็จให้ทำการกด Apply เพื่ออัพ job ไปเลย จากนั้นเนี่ยให้ทำการคุยกับ NPC ตัวแรกเลยนะครับที่ชื่อ Swordman นะครับผมคนนี้เลย คุยไปนะครับ จากนั้นในเรื่องหัวข้อเปลี่ยนอาชีพเป็น Swordman นะครับผม กดตกลงไปเลย ทีนี้ก็เลือกหัวข้อข้าต้องการเป็น Swordman นะครับ พอกดไปเขาก็จะส่งเราไปที่ Swordman นะครับผมเป็นกิลด์ของนักดาบนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้ทำการคุยกับตาแก่คนนี้เลยนะครับผมคุยไปแล้วก็เลือกว่าข้าต้องการเป็น Swordman นะครับ คุยไปลงทะเบียน กดพร้อมนะครับผม เมื่อคุยเสร็จแล้วครับ ให้เราทำการลงไปด้านซ้ายนะ คุยกับผู้ชายคนนี้เลยนะฮะ พอคุยเสร็จเขาจะส่งเรามาที่อีกห้องหนึ่งให้ทำการคุยกับผู้หญิง หรือผู้ชายไม่รู้ที่อยู่ตรงกลางห้องเนี่ยฮะ คุยไป เมื่อทำการคุยเสร็จแล้วครับ ให้ทำการคุยกับยามคนนี้นะครับผมคุยเลย เขาก็จะส่งเราเข้าไปที่ห้องทดสอบนะครับครับผมซึ่งการทดสอบเปลี่ยนอาชีพของ Swordman ครับให้เราทำการเดินครับผมอันนี้จะง่ายเลยนะของอาชีพนักดาบเนี่ย ให้เราทำการเดินตามทางนะครับ ห้ามเดินตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือตรงกลางอะไรก็ตามเนี่ยห้ามตกนะครับ เพราะถ้าตกเนี่ย มันจะตกไปถ้ำใต้ดินนะครับผม เดี๋ยวผมจะตกลงไปให้ดูนะครับผม เมื่อลงมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายครับ แต่แค่เราต้องเดินหา warp ออกนะฮะซึ่งจะเป็นแบบนี้ ซึ่งบางคนที่ตกไปแล้วหาไม่เจอครับ ผมแนะนำว่าให้ทำการกดออกได้เลยนะฮะกดกลับไปที่หน้าเลือกตัวละครได้เลยนะครับผม ส่วนคนที่หา warp เจอก็ทำการเข้า warp ไปนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ ผมก็จะแนะนำสำหรับคนที่เดินตกนะครับ ให้ทำการออกและเข้าใหม่พอเข้าใหม่มาแล้วเนี่ยให้ทำการคุยกับ NPC ที่เป็นนักดาบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมาเข้าห้องนี้ต่อเลยนะครับผม ก็เดินไปเลยนะครับผมตามนี้เลย อันนี้จะเดินซ้ายเดินขวาแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับผม ตรงนี้ก็กดไป เดินไปตามทางเลยครับตรงนี้ มันจะง่ายครับ แค่เดิน ตรงนี้ก็เดินดีๆนะครับผมทางมันจะเริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับ อันนี้ก็จะผ่านด่านหนึ่งนะครับ ก็จะเจอ warp ผ่านด่านหนึ่งเข้าไปเลยนะครับ เข้า warp อีกทีหนึ่งเพื่อเข้าไปด่าน2นะครับ ด่าน2เนี่ยง่ายๆครับ ก็ให้เราทำการเดินมาที่ตรงไหนก็ได้ฮะจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ ให้ทำการกดไปที่นี่เลยแล้วก็กดค้างไว้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้กดค้างห้ามปล่อยนะครับ แล้วก็ห้ามขยับเมาส์ด้วย เพราะถ้าขยับเมาส์เนี่ยเราก็ต้องตกไปข้างล่าง นะครับ อันนี้เราก็เดินยาวไปเลยครับ เมื่อมาถึงครับก็ให้เราทำการเข้า warp ไปเลยนะครับก็จะผ่านชั้นที่2ทีนี้เดี๋ยวเรามาชั้นที่3กัน ชั้นที่3นี่ยังง่ายเลยครับ ก็แค่เดินไปเหมือนเดิมเลย feeling มันจะเหมือนเดินชั้น1เลยนะครับผม เดินไปเลย ไม่ยากไม่ยากเปลี่ยนอาชีพนักดาบเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับอันนี้ระวังหลุมด้วยแล้วก็เดินต่อไป โอเคครับผม โอเคครับผมพอมาถึงตรงนี้เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นดำๆคือตกนะครับผมให้เราทำการ เลือกเมาส์มาที่ตรงไหนก็ได้ที่เราจะต้องการลงนะครับผมจะลงตรงนี้นะครับ ลงตามผมได้เลยนะครับผม ขึ้นมาแล้วก็เข้า warp ไปเลย เมื่อเข้า warp มาแล้วครับให้ทำการคุยกับ NPC คนนี้เลย คุยไปเขาจะส่งเรากลับไปที่กิลนะครับผมกิลของนักดาบ เมื่อกลับมาแล้วนะครับก็ให้ทำการคุยกับผู้ชาย swordman คนนี้นะครับผมคุยเลย แล้วก็เลือกหัวข้อข้าต้องการเป็น swordman นะครับ เขาก็จะทำการเปลี่ยนอาชีพให้เราเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยนะครับเป็นนักดาบเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปเปลี่ยนอาชีพนักดาบนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ